กล้องติดรถที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้ ครบจบในกล่องเดียว ASTON Super Touch Cam Pro กล้องติดรถดีไซน์กระจกมองหลัง บางเฉียบน้ำหนักเบา ไม่ทำลายกระจกเดิม แถมยังนี่ครับ ยังเป็นจอสัมผัสอีกด้วยนะครับ ตัวกล้องมีความคมชัดถึงระดับ Full HD มองเห็นภาพชัด มุมมองกว้าง 120 องศา มีโหมด WDR ช่วยปรับแสงอัตโนมัติ กลางคืนภาพสว่างไม่มีมืด เห็นเลขทะเบียนชัดเจนอย่างแน่นอนหายห่วง แล้วมาดูความแตกต่างระหว่าง Super Touch Cam Pro กับกล้องทั่วไปในตลาด ซึ่งกล้องทั่วไปในตลาดเนี่ยจะมีกระจกจอสีฟ้า มองไปนานเป็นไงครับปวดตานะฮะ แต่ ASTON Super Touch Cam Pro เป็นกระจกจอสีขาวไม่หลอกตา จอภาพเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับทำให้ไม่บดบังทัศนวิสัย นั่นก็เพราะว่ากล้องตัวเนี้ยถูกออกแบบมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ และที่บอกว่าครบจบในกล่องเดียวเนี่ยเพราะในกล่องเนี่ยนอกจากสายอะแดปเตอร์พร้อมใช้งาน สายเกี่ยวกล้องหลัง คู่มือ ประกันมีพร้อมแล้วนะครับ และยังมีนี่ครับกล้องหลังนะครับมากับกล่องด้วยกล้องหลังตัวนี้กันน้ำกันแดดได้ ติดนอกตัวรถได้นะครับภาพที่ได้เนี่ยก็จะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก ASTON Super Touch Cam Pro คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนยังมีประกันศูนย์ไทยให้อีก1 ปีนะครับ